วันนี้บริการ Tiresbid เป็นยังไงบ้างครับ
บริการดีครับ เอาใจใส่ลูกค้าครับผม ถามอะไรแอดมินตอบได้หมดครับ
สวัสดีครับ เว็บไซต์ Tiresbid บริการเปลี่ยนยางรถยนต์ วันนี้จะมาที่จุดบริการร่มเกล้าชื่อว่าร้านคาร์แม็กวิวสองสามเก้า กันนะครับ เข้ามาที่นี่จะมีห้องรับรองกาแฟร้อนแถมแอร์เย็นฉ่ำมีพนักงานต้อนรับอย่างดี และลูกค้าได้นำรถ BMW X1 มาใช้บริการเปลี่ยนยางรถยนต์กับ Tiresbid เพราะยางเก่าลูกค้าเริ่มแข็งกระด้างขับขี่แล้วเริ่มไม่มั่นใจ จึงได้ตัดสินใจเปลี่ยนยางมิชลินไพมาซี่สี่ไซส์ยาง สองสองห้า สี่ห้า ขอบ สิบแปด ยางรุ่นนี้จะมีเทคโนโลยี EverGrip เพิ่มพื้นที่หน้าสัมผัสกับพื้นถนน และการออกแบบให้ร่องรีดน้ำกว้างขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทำให้สมรรถนะการเกาะถนนและเบรกบนถนนเปียกดีเยี่ยมเมื่อเปรียบเทียบกับยางคู่แข่งชั้นนำและตอนนี้ช่างกำลังเริ่มแกะยางเก่าออก ต่อด้วยเป็นจุลใหม่เพื่อป้องกันยางซึม ทาครีมที่ขอบยางเพื่อป้องกันปัญหาขอบยางฉีกขาด เสร็จแล้วก็ใส่ยางใหม่กลับเข้าไป ทุกครั้งที่เปลี่ยนยางจะทำการถ่วงล้อทั้งสี่เส้นเพื่อไม่มีปัญหาในการสั่นขณะขับขี่ เช็ดยางให้เงาสวยงามสุดท้ายย้ำน็อตด้วยประแจปอนทุกเส้นเพื่อความปลอดภัย ขอบคุณลูกค้าที่มั่นใจเลือกใช้ยางที่แพลตฟอร์ม Tiresbid ครับ